ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มนะครับ วิชาเข้าไปใน แต่ละชั้นแต่ละปอเพื่อจะทำโครงสร้างนะครับ โครงสร้างโดยจะต้องทำย้อน กลับไป ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นป .หก ก็เริ่มตั้งแต่ปี ห้าเก้า ต้องมีเพิ่มโครงสร้างทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนที่จะเพิ่มเกรดเข้าไปนะครับ ขั้นแรกก็ไปที่เมนู ไปที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับ แล้วก็ไปเลือกโครงสร้างกำหนดโครงสร้าง พอเข้ากำหนดโครงสร้างเสร็จ เราก็เพิ่มโครงสร้างเวลาเรียนเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเลือกระดับการศึกษาประถม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษาผมเริ่มแต่ปีห้าเก้านะครับ แผนการศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เสร็จแล้วก็มาเพิ่มวิชา โดยการเพิ่มวิชา จะเพิ่มจากข้างล่างนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่วิชาแล้วก็เพิ่มเข้าไปนะครับ พอเพิ่มเสร็จเราก็เลือก นะครับแรกก็จะมีให้เป็นบางส่วนนะครับ ให้ดูรหัส ยึดรหัสไว้นะครับ ให้ยึดรหัสไว้ รหัสไว้เท่านั้น ตัวชื่อวิชาไม่ต้องสนใจนะครับ ให้ยึดรหัสตัวหน้านะครับ ตามโครงสร้างที่มีอยู่ในมือนะครับ ใส่ไล่ลงไป นะครับ ดูให้ดีว่ารหัสอะไรนะครับ จนครบ จนครบ ส่วนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามบริบท โรงเรียนเราไม่มีให้กดลบออก นะครับ ส่วนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ดูให้ดีว่าเป็นวิชาอะไร แล้วก็ใส่ชั่วโมงให้เรียบร้อยนะครับ ก็คิดตามหลักสูตรรายปีนะครับ ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ สมมุติมาดูภาษาไทย หนึ่งร้อยหกสิบ มันก็จะคำนวณหน่วยกิตมาให้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ใส่จนครบ หมดวิชาเพิ่มเติมด้วย ถ้ามีก็ใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึก ถ้ามันขึ้นตัวแดงเราก็มาคำนวณชั่วโมงเอาว่าตรงไหนมันผิด เพราะว่าอันแรกวิชาหลัก จำนวนชั่วโมงเท่ากับแปดร้อยสี่สิบเท่านั้นนะครับ เพิ่มเติมจะมีเท่าไหร่ก็ได้ กิจกรรมเพิ่มผู้เรียนต้องมีเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเท่านั้น ส่วนตามบริบทก็แล้วแต่จะใส่นะครับ ของเราไม่มีเราก็อย่าลืมลบทิ้งออกไป แล้วก็กดบันทึก นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบของถึงปอตัวเองจนถึงปัจจุบันของโครงสร้างปัจจุบันนะครับ ก็ฝากให้ครูวิชาการสายชั้น ดำเนินการทำได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ